คุณวิสุตามีปัญหาเรื่อง sle ค่ะเป็นแพ้ภูมิแพ้ภูมิตัวเองค่ะมากี่ปีแล้วครับเป็นมากี่ปีก็เริ่มเริ่มมีอาการตั้งแต่ปี3-5นะคะคือมันมันจะประวัติข้อนิ้วก่อนค่ะตอนนั้นปวดแบบจนแบบโราทางานอยู่แบบเขียนประกาไม่ได้เลยปวดตลอดเวลาหรือเฉพาะปวดปวดตลอดเวลาเลยค่ะปวดตลอดเวลาแล้วก็ทักสิบนิ้วเลยเห ก็เวลาแบบอดนอนหรือว่าไปตากแดดเนี่ยผื่นผีเสื้อขึ้นที่หน้าเลยค่ะจะมีผื่นขึ้นที่แก้มนะแล้วก็มันปวดเมื่อยตามตัวเนี้ยค่ะแล้วแบบเวลาช่วงเย็นๆที่ไรก็จะมีไข้มาทุกทีเลยค่ะแบบว่าตกเย็นจะมีไข้ค่ะ uh huh. เป็นไข้แบบตัวร้อนแล้วเวลาทานพาราเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็ค่อยลดอาการลงไปเสร็จแ,แล้วก็เป็นอย่างนี้อีกค่ะ เป็นทุกๆวันเลยค่ะแล้วปีสามห้าค่ะเริ่มเริ่มอาการเนี้ยปีสามห้าจนสงสัยไหมว่าตอนแรกเป็นอะไรก็สงสัยก็พอดีตัวเองทํางานอยู่ที่โรงพยาบาลออก็บาลหมอก็เลยจับแอคมิดเลยนอนนอนเป็นอาทิตย์ค่ะพอแต่ว่าตอนนั้นที่โรงพยาบาลยังไม่มีแบบว่าตรวจเลือดแบบละเอียด เขาก็เลยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เขามีเช็คเลือดที่ระบบดีเนี่ยพอเช็คออกมาแล้วอ๋อคุณเป็นโรค SLE แล้วนะตอนนั้นก็โหหดหูเลยอะเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกพุ้มพวงก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปครับไอ้เราก็โอ้ยสงสัยเราต้องเป็นไายต่อไปแน่เลยนาดเราไม่ได้เป็นนักร้องนะใช่เออก็ก็เป็นได้แต่ว่า พอไปฟังคุณหมออธิบายแล้วก็ได้ไปศึกษาแบบว่าเขาเขาที่โรงพยาบาลน,นั้นเขาจะมีแบบให้ให้เราได้เรียนรู้โรคนี้ด้วยอเงี้ยวิธีดูแลตัวเองป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปฟังแต่แล้วก็อ๋อมันไม่ยากเลยคือเราต้องต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำแต่แต่อาการที่ว่ามาเนี้ยเด็กๆไม่เป็นค่ะเขา ตอนนั้นเขาบอกว่าอายุเนี่ยจะเริ่มเป็นผู้หญิงมากกว่าแล้วมันก็จะเป็นประมาณสักสามห้าถึงสี่สิบขึ้นไปแต่ปัจจุบันนี้ร,นรู้สึกว่าสิบห้าก็เป็นแล้ว<อ>เพราะว่าเคยเจอเด็กที่เป็นเป็นมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้โรคเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นจากเชื้อโรคใช่ไหมยอาจารย์ระบบภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันโจมตีตัวเราเองอืครับ มถีถึงเราเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเองแพ้ภูมิตัวเองอคือจัดการกับตัวเราเองเหมือนกับเป็นสิ่งแปลกปลอมคือจําไม่ได้ครับร่างกายเราเซลล์ของเราร่างกายเราจําตัวเราเองไม่ได้นะครับอ่ะวันนี้อาจารย์น้ไพยจะอธิบายเกีาา่ยวกับเรื่องอาจารย์น้ไพยจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญอาจารย์น้ไพยครับว่า SLE นี่ก็คือ ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติครับซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันนี่จะคอยดูแลปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอมเช่นพวกเชื้อโรคหรืออะไรก็ตามอาฮะ,ะแล้วก็แต่ว่าคนที่เป็น SLE นี่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันจะไปต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเองอืมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะต่อต้านที่เนื้อเยื่อตรงไหนครับบางคนก็ออกมาทางข้อปวดข้อ,อบางคนก็ ออกมาทางระบบเลือดอ่อนเพลียซีด uh, อะไรเงี้ยนะ,ะบางคนก็ออกมาทางผิวหนังเป็นผื่นเป็นอะไรอย่างงี้นะ,ะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะครจริง,รงๆเขาเรียกเป็น SLE ก็คือ Systemic Lupus Erythematosus นะครับถ้าไปยังอวัยวะที่สำคัญอันนั้นก็ค่อนข้างจะรุนแรงเช่นไปที่ไตอะไรอย่างเงี้ยคือปกตินี่เราถือว่า SLE นี่ไม่ไม่ใช่โรคที่รุนแรง ถ้าดูแลสุขภาพของตัวเองตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดน,นะฮะคือสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ครับแต่ต้องทานยาแต่ต้องทานยาควบคุมเอาไว้ตลอดชีวิตไหมฮะก็ต้องตลอดเพราะว่า SLE นี่มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ควบคุมได้อ๋อ,อตรงตามที่คุณหมอพูดด้วยไหมฮะตรงค่ะไม่หายแต่ควบคุม,ไ,มได้ใช่คับ รู้สึกโชคร้ายเลยสิโชคร้ายเพราะว่าต้องทานเพนิสโลนตลอดตลอดชีวิตแต่ว่าก็ไม่ไม่อยากทานอะพยายามหาหนทางที่ว่าเราจะมีวิธีไหนที่เราจะไม่ทานเพนิสโลนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสเตรอยชนิดหนึ่งที่มันมาทำลายาทุกระบบของร่างกายเลยอะ่ะ<อ>ทำให้วนบวมกระดูกพุ้นอย่างเงี้ยค<ะ>่ะ,ะ,ะทานวันละกี่มือครับ ตอนแรกเป็นเยอะเมื่อปี3-7อาการนอนแอดมิดเลยแบบว่าเดือนเศษเลยค่ะติดเชื้อด้วยย่งเงี้ยก็พอหายเดินแทบไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้องกินอาหารทางสายยางอตอนนั้นน้ำหนักเหลือ49กกิโลกินน้ำเกลือไป30ขวดแล้วก็ฉีดยาเป็นร้อยเข็มกลนเป็นไตเลยเพื่อนเพื่อนก็มาดูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะแบบพอมันติดเชื้อแล้วมัน ปวดศีรษะมากปวดแบบอาเจียนเลยอ่ะเขาได้กินอะไรข,า,ขาวๆเนี่ยจะอาเจียนแล้วก็กินข้าวไม่ได้เลยหมอก็เลยจะให้อาหารทางสายยางเลยอตอนนั้นเพื่อนๆก็มาดูใจกันแล้วว่าร <laughs> อดไม่รอ, <laughs> อดไม่รอด oh. <laughs> ก็แบบว่าก็เกือบตายแล้วตอนนั้นแสดงว่าวิกฤตเลยนะฮะเราก็พอ,อ,อคุณหมอก็ให้ยาที่ว่าติดเชื้อเสร็จ เราก็ต้องทานเินิสโลน,นอีกรู้สึกมันยาเต็มไปหมดเลยอะค่ะเป็นกำมือ,อยิง่ยงกินก็ยิง <นะ S 2> ย่ง <นะ S 2> อ้วนบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะก็เลยแบบไม่อยากเห็นสภาพตัวเองอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตรบกวนย้อนกลับไปนิดนึงว่าอาการแพ้ภูมิมันเกิดจากร่างกายมันจาตัวมนันเองถูกต้องครับเซลมนจํตัวมันเองไม่ไดใ้ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ ความไม่เข้าใจเกี่ยวกับอาการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมาต่อเนื่องจนกระทั่งได้มีความพยายามศึกษาลึกในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่า,าทําไมจึงได้เกิดจากนั้นนะฮะก็ได้มีความพยายามที่ไปศึกษาหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวนะครับแล้วเขาก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานของเราซึ่งมีอยู่4ตัวเนี่ยนะครับ,ค,รบคนที่เป็น SLE เนี่ย จะมีการหลั่งสารซึ่งผิดปกติกับคนอื่นผิดปกติของอื่นอย่างเช่นอย่างเช่นจะมี TNF Alpha ที่สูงมากครับสูงมากมจะมีอ ok ินเทอร์โลคินหครับซึ่งสูงมากมแล้วจะมีอ ok ินเทอร์โลคินสิซึ่งสูงมากมการที่เราไปใช้ยาแก้ไขอาการทั้งหลายแหล่มันแก้ไขอาการที่ปลายเหตุ ถ้าราแก้ไขไปลายเหตุเรื่อยๆเราก็ต้องกินอย่างนี้ตลอดชีวิตคนะฮะเราก็ต้องกินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้วว่าต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร,รเราไปดูริแัยต้นเหตุนะครับโอกาสที่จะกินยาน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็จะมีครับ,รบเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของเทียบเนตอัลฟาอินเทอร์เฟอรินคหกอินเตอร์กินหกอินเตอร์ินสิบเจ็ด เราก็มีแคปซูลนะมีแคปซูลที่ทําหน้าที่ลดทั้ง3ตัวนะก็คือสูตรสีแชมพูที่ว่าสูตรสีแชมพูจากการที่เราทดสอบให้อาสาสมัครกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันแล้วก็เจาะไม่เลือดขาวออกมาดูตรวจที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีโโลยโโลยชีวาการแพทย์นะนะซึ่งควบคุมโดยาศาสตราจารย์ดรวชระกสินเลิกซึ่งเป็นโครงการที่เราร่วม ทำงานกับมหาลัยเชียงใหม่นะฮะรเราก็พบว่าสูตรสีชมพูเนี่ยมันลดสามสารที่เป็นปัญหาได้จริงๆนะฮะลดได้อย่างชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเมื่อใช้กับคนที่มีอาการเหล่านี้นะฮะอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็จะพบว่าคนที่เคยใช้เพเนิซิลลนใช้เซรอยก็จะลดขนาดการใช้ลงไปเรื่อยเรื่อยเได้นะครับแต่สิ่งที่เราไม่แนะนำ ก็คือสลับการใช้ยามาเปลี่ยนเป็นใช้แคปซูลของเราทันทีคงต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันปริยะหนึ่งแล้วเราจะพบด้วยความประหลาดใจว่าทําไมเราลด<ไ>ปริโซโลลง<ม>ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วความหวังของเราก็คือว่าวันหนึ่งเราลดได้หมดแล้วผมก็เชื่อว่าเราลดได้หมดเพราะเรามีผู้บริโภคที่ทําเช่นนี้มาเยอะแล้วนะครับคนหนึ่งเป็นเพื่อนผมเนี่ยเป็น SLE อยู่30กว่าปีปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อยาทั้งหลายแหล่ไม่ได้ใช้แล้วก็ใช้แคปซูลสีชมพูสลับกับเขียวสลับไปสลับมาของเขาเนี่ยแะนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับก็ชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากความเข้าใจว่าระบบภูมิต้านทานของเรามันโจมตีตัวเราเองนะครับแล้วอาการผิดปกติก็ไม่มีก็ล่าสุดที่คุณหมอนัดเมื่อเดือนพฤษภาตรวจค่าเลียดก็ปกติค่ะอ๋อก็ถือว่าคือคุณต้นสาเหตุที่ผม แนะนำด้วยความระมัดระวับบงตรงนี้นะฮะก็คือผมดีใจที่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไรใช้สีเขียวไม่มีปัญหาอะไรเพราะขณะที่เราพยายามลด th 1นะลดเทียนเอลดอินทร์คิน6และลดอินทร์คิน1 7 <17. S 2> สีเขียวของเราเนี่ยมันสร้าง t ท Alpha และไปสร้างสร้าง ok 17, อินเทริน17เพราะฉะนั้นตรงเนี้มันจะสวนทางกันแต่ถ้าหากว่าคุณใช้ตอนเช้า ส<น>ีเขียวตอนเช้าอีก<ซ>ตัวหนึ่งสีชมพูถ้าร่างกายของเราปรับได้ผมว่าคุณจะต้องเป็นหมอได้วิเคราะห์ตัวคุณเองด้วยนะอะทานตรงไหนแล้วมันสุขภาพดีคือคือจริงๆเราก็ไม่สามารถจะไปวัดเลือดของคุณได้ตลอดเวลาอย่างนี้เพราะวัดที่นึงมันแพงนะเราก็ใช้ใช้ความรู้สึกของเราช่วยปรับผมดีใจที่หยุดใช้เพนิสโลรนแล้ว,วนะครับก็จะสังเกตตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะจากนี้ไปก็คือเป้าหมายก็คือลดสีชมพูลง นะครับแล้วก็ใช้สีเขียวค่อยๆค่อยๆเข้าไปครับแต่อย่าไปใช้เวลาเดียวกันแล้วกันนะฮะใช้คนละเวลาครับ<อ>ก็ดีครับยังทานชมพูได้อีกด้วยครับกินก็คือถ้าหากว่าเขียวเช้าชมพูก,ก่อนนอนครับ แต่ถ้าคุณหยุดชมพูได้แล้วนะหยุดไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้หนูไม่ได้ทานทีชมพูโอ้เก่งมากเลยขอแสดงความยินดีครับแต่ว่าทานน้ำบางคุดด้วยเหมือนกันอ่าโอเคเข้าใจแล้วน้ำบังคุดนี่แหละเป็นตัวคุมนะฮะน้ำบังคุดเนี่ยเป็นการเพิ่มทีเรกูเลเตอร์ซึ่งจะไปควบคุมจัดการจากออโตอิมูนไอโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหลเนี่ยควบคุมด้วยน้ำบังคุดดีที่สุดเลยเพราะ ใครเป็นคนแนะนําคุณเน่ยคนนั้นเก่งมากอาจารย์ครับผมผมถามเป็นความรู้น้ํามังคุดควรรับประทานในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอเพราะตามสูตรคือเช้าหนึ่งซองเลยเหรอฮะหรือคือจริงๆคือการทดสอบของเราเราใช้หนึ่งซองเป็นเวลา15วันนะครับแล้วเราก็พบว่ามีการสร้างทีเรกูเลเตอร์เพิ่มขึ้นนะครับถ้าถ้าแจ็คจะช่วยปรับเข้าไปอยู่ที่ อยู่ที่อ่าตรงนี้นะครับเราจะพบว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่15ครับจากการที่กินวัลลาซองเราเห็นไหมครับมีทีเรกเ a เตอร์เพิ่มขึ้นแล้วขณะเดียวกัน t s 1 t s 2 t s 1 7นะครับมันก็ลดลงสีฟ้าสีสีส้มเนี่ยคือเลือดของคนที่กินน้ำมังคุดนะครับสีฟ้าคือคนที่กินน้ำเอามาบัดเป็นเปรียบเทียบ เราจะพบว่า ts หนึ่งก็ลด ts สองก็ลด ts สิบเจ็ดก็ลดแต่ทีเรกูเลเตอร์มันเพิ่มขึ้นไปนะสาเหตุที่มันลดทั้งสามตัวมันเพราะว่าถูกทีเรกูเลเตอร์ควบคุมไว้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจเลยว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองขนาดนี้พุ่มพวงเนี่ยถูกควบคุมด้วยถูกควบคุมด้วยทีเรกูเลเตอร์ถูกควบคุม,คมด้วยน้ำมังคุดนะฮะพุ่มพวงเลยหมด แต่ถ้าเป็นสุรพงษ์เนี่ยไม่แน่อไม่เกี่ยวกันนะท่านเอาล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านค,ครับ